ธนาธรโชว์ผลตรวจโควิด -19 พร้อมประกาศกักตัวด่วนหลังลงพื้นที่ตระเวนหาเสียงไปทั่ว จากกรณีที่มีการตรวจพบผู้ป่วยโควิด -19 ในกลุ่มแรงงานเมียนมาและผู้คนรอบตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครและประกาศล็อกดาวน์จังหวัดไปแล้วนั้นต่อมาได้มีการแชร์ภาพของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าพร้อมคณะเดินทางไปหาเสียงที่จังหวัดสมุทรสาครกันอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียลเนื่องจากนายธนาธรและคณะเกือบทั้งหมดไม่สวมหน้ากากอนามัยทั้งนี้เมื่อเวลา 20 นาฬิกาของคืนวันที่ 13 ธันวาคม 2563 บริเวณลานทิวลิปสแควร์ถนนเพชรเกษมตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนายธนาธรนางสาวพนิกาวานิชและนายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคนสำคัญทั้ง 3 ของคณะก้าวหน้าได้เปิดเวทีปราศัยครั้งใหญ่ช่วยผู้สมัครของคณะก้าวหน้าหาเสียงและเป็นที่น่าสังเกตว่าบนเวทีไม่มีใครสวมหน้ากากแม้แต่คนเดียวเพราะเกรงประชาชนจะจำหน้าผู้สมัครไม่ได้ต่อมาวันที่ 15 ธันวาคมเวลา 13 นาฬิกานายธนาธรลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครอีกครั้งโดยเดินลุยตลาดสดมหาชัยขอคะแนนเสียงจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดให้ช่วยลงคะแนนเสียงเลือกผู้สมัครของคณะก้าวหน้าส่วนพนิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าหาเสียงที่จังหวัดสมุทรสาครในวันที่ 13 ธันวาคมโดยหลายช่วงไม่ได้สวมหน้ากากแม้อยู่ในตลาดสดก็ตามขณะที่ก่อนหน้านี้ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าก็ได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่าถ้าธนาธรติดโควิด -19 มาจากจังหวัดสมุทรสาครธนาธรนี่แหละคือ super spreader ตัวจริงเพราะเดินทางหาเสียงไปทั่วไทยโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัยเลยล่าสุดใน Facebook ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้โพสต์ข้อความระบุว่าผมและทีมหาเสียงคณะก้าวหน้าขอกักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สืบเนื่องจากการที่ผมได้เดินทางไปยังจังหวัดสมุทรสาครและหลายพื้นที่ที่พบการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เป็นบุคคลที่เสี่ยงติดเชื้อผมขอเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่าผมได้เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลทันทีที่รับทราบข่าวการเผยแพร่ครั้งใหม่ที่จังหวัดสมุทรสาครและผลออกมาว่าผมไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 โดยผมได้แนบเอกสารยืนยันผลการตรวจมาในโพสต์นี้แล้วอย่างไรก็ตามผมและทางทีมหาเสียงที่เดินทางไปยังพื้นที่ที่พบการระบาดของโรคจะกักตัวและเฝ้าสังเกตอาการตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขเป็นระยะเวลา 14 วันโดยนับจากวันนี้เป็นต้นไปเพื่อให้ครบระยะการฟักตัวของเชื้อโรคจึงเรียนมาเพื่อความสบายใจของประชาชนทุกท่านและจะผ่านพ้นการระบาดระลอกใหม่นี้ไปด้วยกัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย